สวัสดีค่ะ
ขายอะไรคะเนี่ยแม่ค้า
พรุ่งนี้ค่ะอันนี้ค่ะ
อะไรคะอันนี้ ทำคุกโอ้ คุกกี้แตกแล้วขอคุกกี้หน่อยค่ะ
โอเคจ้า โอเค5 บิต
อันนี้คุกกี้อะไรเหรอคะ อันนี้คุกกี้อะไรคะ
หู
คุกกี้อะไรคะเนี่ย คุกกี้สตรอเบอรี่หรือช็อกโกแลตคะ ว้าว กี่บาทคะ
แต่ก็จะใส่สีเหลืองนะคะ
อ๋อกี่บาทคะเนี่ย ขอใส่จานสีเขียวแทนได้ไหมคะ จานสีเขียวได้ไหมคะ
โอเคคุกกี้เสร็จแล้วแล้วก็จะใส่แบบดิฟ นิดหน่อยแล้วก็จะใส่อันนั้น ให้มันดูแค่แน่นนะแล้วก็ใส่อันไหน